นี่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด
กับคนละแม่กันนะแม่แม่
เจ้าของลายเซ็นครับ
เวลา ที่ผ่านพ้นไปในวันที่ฟ้า มืดมน ใครบางคน ที่ผ่านเข้ามาแต่ไม่เคยหายไป
พบเพียงครั้งหนึ่งจำจนวันนี้รักที่ให้มาพาให้หวั่นไหว
ใจดวงน้อยดวงนี้ยังไม่ลืมเรื่องราวที่ดี
อยู่เพียงชั่วคราวจำตลอดไปลืมไม่ได้เลยภาพในวันวาน
ฉันจะเก็บเธอไว้อยู่ในความทรงจำส่วนลึก